น้องเด้อมากินข้าว เออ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 เสื้อได้ปะล่ะพี่น้องเสื้อดาราด้วยเขาบอก นี่ดีดารา แต่งโตบ่ทันเอาดูเอาดูเอาดู สุเต็น
แต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้า ผมก็ลืมแล้วครับ
เขาบ่ถึง
เขาบ่ถึง
รสนิยม
รสนิยมต่างกันเหลือเกิน บอกคู่ควรเดินอย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้
ดูดีก็ได้สำนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคนกำลังสิ้นใจ พี่น้อง มากินเขาอันนี้ยำมาตีนี่
แม่นครับ
อันนี้เขาจะเปลี่ยนต้องมาทั้งตัวปะนี่บอก
บาท
<coughs> อันนี้มา หล่อมากเขานะ นี่เฮาเหล่าโกงเหล่าโกงคุกคุกติดคุกติดโกงติดติดคุกติดตารางวา ป้าแม่หนึ่งปลา หนึ่งปลา โอ้ไปทางหนึ่งปลาปลาเผา ปลาเผาปลานินพี่น้องปลาเผาปลานิน ปลาเผาปลานินปลาอย่าง บอก
บาทเปิด
บอสหน้าเด็กมาก บอสพักงาน เบ้นกี่เดือนไม่มีกำหนดครับ ก็บอกแล้วไงว่าบอสบิ๊กนะ บอสบิ๊กก็คือบอสบิ๊ก แม่นบอสแม่นบอสอื่น
แม่นครับ
มันก็ไปโยกนั่น แม่จะดื้อฟังเขาปะเนี่ย
เนี่ย
เคยกินน้ำยังปะเนี่ย ไม่ได้แล้วปิดแผนลองไปน้ำหยัง แม่ไปน้ำหยัง มันบอกเราที่ไหนนี่
จะหอด60แล้ว
ไปน้ำหยังแล้วมัน60แล้ว พี่ต้องขอยรอบ้าง
ฟ้าบิดมอเตอร์ไซค์ไปบอกเลย
พี่ต้องขอยรอบ้าง บรอดอกสู่เขาไปเลยดอกนั่นหลัง
นะครับสู้เข้ามาได้ครับ
ขึ้นยูดีมากว่ะมันขึ้นยูดียูเคบริยูนบอก
บ่ได้อยู่ครับ
เออดีขึ้นมาก เปิดงูเฮงมากห้องจุยขึ้นมาก อีหลีอีหลีเขาทันละ เปิดห้องจุยมากแม่จะไปยังไง เขาจะมายังไง เขาจะอวยยังไงนี่เพจที่จีมากขอบคุณนะครับวันนี้อยู่ บ้านเดี๋ยวก็ วันนี้มีงานอยู่ที่ปักธงชัยปักธงชัยทุ่งอย่างพี่น้อง เพราะว่า เมื่อคืนนอนอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ อะไรอ่ะ
ตำหุ้งได้บ่ท่าน
บอสนกถูกลูกน้องขโมยน้ำหอมจากเมืองนอก
บาสเอา
อย่างวะ น้ำหอมอะไรวะ น้ำหอมอย่างพี่น้อง ข่อยงง
โอ้ยนั่นสอง
ปักธงชัยโคราชใช่ไหมแมนจ้า ตีนเป็ดพี่น้อง หล่อไหมครับ เป็นตาเข้าตากรรมการไหม เป็นตราเข้าตากรรมการไหมทุกคน ตีบเขากับบอกล้าเขาบอกน้ำพี่น้องบอกกล้าบอกน้ำเขา ย่านเขาว่าเขาบดี ย่านเขาว่าเขาเป็นอย่างเป็นอย่างซี่ แล้วบอกล้าจีบเขา จริงๆ จีบใครแน่รู้ พูดอะไรสุบอกโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้ฉันเหงาเดียวดาย อีหลี ฝ่าบ้านทรงผู้ใดไม่ข่อยเลยพี่น้องเฮงไงนี่ ข่อยคือเสาหมองแท้ ไงยูริบาบิดเป็นมีแฟนบ่
เยอะมาก
ดูโง่เฮงให้พ่อเนี่ยลูกเร็ว ให้บอลเนี่ยเร็ว
เว้ย
แฟนบอสบิดต้องเป็นยังไงวะสมมติดูถ้าเป็นแบบนายบอสหญิงของน้องยูริต้องเป็นยังไง
ก็ต้องขยันคือบอสแหล้วเนาะครับ แม่นำแล้วก็ต้องสวยเพราะว่าบอสรอครับ
ปาดอยู่เป็นทว่า
ป๊าบเผ็ด เผ็ด จวดมาก
อันนั้นปากเป็ดใช่ไหม
ตำบ้านนอกมาก ตำแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบเลือด
แม่
กินไม่ปากเป็นกินมา
ไม่เคยกินเลยครับ
ปื๊ด คันอันนี้กินตายเลยเนี่ย
เป็นบ่ครับ
เก่าหัวมีเด้อ
หาคนจะเผ็ดอย่างยองเนี่ย ร้องเพลงยามกินข้าวระวัง เอา วันละว่างแหละมันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว โปรดส่งใครมารักตอบอยู่นี่ตอบดีมาก เราต้องตอบดีๆพี่น้อง
แม่นครับ
ยูรีกับบัตรมีบอบีมีแฟนกับสิภาพชัดบอพี่น้อง ภาพเป็นสิ่งอีกแล้วเนาะ หรือเป็นโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยภาพเป็นอย่างเงี้ย เป็นกับเครื่องเหรอวะ แม่ดูเครื่องแม่สิ
แปลกมากความคมชัดมันหายไปเลย ทั้งๆที่เน็ตเราใช้เน็ตปกติ
ใช่
งงสุด
พี่น้องภาพชัดบอ หรือเป็นน้ำข่อยผู้เดียว ห้องมันเป็นเบอร์เบอร์ไหมแม่แซมดูเครื่องแม่หน่อยดิ
ได้ครับ
หรือแล้วแต่เครื่องบอก อ๋อแต่นั่นก็ชัดอยู่เนาะเป็นบาทเนาะ
แม่นครับ
เป็นบาท ยังมาการซี่ไหนทอง ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตา ให้เจอเพจบอ
เริ่มเผ็ดแล้วครับ
ปาดเพจคัก เพจมาก แสบเข้าบ้านเนี่ย
ไม่แซมกันซีนมากส้มตำ
ว่าการเชื่อนี่ไหม การเชื่อนี่ไหมคือไปรับอย่างแบบไปพันอย่างไหมนึกออก ชวนทนายไปลง ป่า สมมติทนายเราดังแล้ว ทนายคนทนายพ่อบอก ไอพ่อ แกเคยดูแลคดี ครอบครัวให้บอสบิ๊กนะ แกเคยดูแลคดีครอบครัวให้บอสบิ๊กนะ แกเคยดูแลให้ ดูแลดีมาก สมัยก่อนไม่มีเงินขอลดราคาแกลดให้ จริง สมัยตะกี้ตั้งตัวใหม่บ้านมีเงินจ่ายค่าทนายเป็นแสนเป็นล้าน ก็ได้แกนี่แหละช่วย แต่เราถึงหนักซอย พี่น้อง เพชรอีเหลือ ไปบอยูเลยไปเลย บอสไล่ผู้ชายตัดผมหน่อยครับ เราจะบอกตัดผมก็ยังคุยแบบพินแดนอยู่ นี่ดีนะการเอาผมขึ้นลูก เลิกขึ้นสิในบทประเดี๋ยวกับผม มันได้นะ แม่ตัดผมสำคัญมันได้นะ ลองดูไหมล่ะ
วันนี้เลยเหรอ
ใช่ วันนี้ไปตัดเลยเจ้าหน่อยจะ ใช่ลอยไล่ไปเรื่อยๆก็ตัดไปเรื่อยๆขยับไปขยับไปไหม
แม่นครับ
<coughs> กล้าบ่ล่ะ กล้าตัดบอถามก่อนว่าบังคับดิ
กัด กล้าอยู่ครับผม
แต่บอสบังว่ามันหล่อ แต่มันบอสหล่อ คือไม่ต้องหล่อมันไม่ต้องหล่อมันบอสแต่ว่าหล่อมันของตัวเองอะแต่ว่ามันจะสดใสมาก
แม่นครับ
นี่บอตึบซึบนะพี่น้องพี่น้องว่าไง FC ว่าไง พาตัดผมได้ไหมโอเคไหม FC โอเคไหม เปิดโงเฮงแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไหม เปิดโงเฮงแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <coughs> ไปเกาหลีกับพาไปแล้วไปเกาหลีกับพาไปเห็นมาหมดแล้วพี่น้อง เมืองเกาหลีก็ไปเห็นมาแล้ว ไต้หวันไป
ไปแล้วครับ
เวียดนามก็ไปแล้วโอ้ยมันยังบาบีไปบนหลายประเทศแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
ว่าไปแต่ดาวอังคาร
อีหลีครับ
ไม่ได้ไปตั้งแต่ดาวอังคาร
น่าได้บ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับ
ไม่ใช่ไปใช่
ไม่เอาเสื้อ คอนเสิร์ตแบบนี้เหลือมากข้าง
โชว์ขาสั้นเลยนะ ช่วงนี้
เมลโชเซล น้อง พาไปญี่ปุ่นบุกหิมะ ญี่ปุ่นแพง ถ้าไปต้อง จำกัดคน ตัดจะดูเด็กสมบัติใช่อายุ18ได้ไหมหรอ18แล้วนี่25 แปลว่ายัง อันนี้10อันนี้18อันนี้18อันนี้25แล้วนี่25ก็18ได้ไปบอกตัดรถเนาะ ตัดแล้วกันแล้ว แต่ภาพมันในผ้าตัดแน่นอนขอเงินค่าตัดผมได้ไหม ได้ไหม FC
150 บาท
ผมไม่มีผม budget ผมหมดช่วงนี้ผม บ่ไหว ช่วงนี้ขาดทองร่อง
สามัญชน
สู่สามัญชน คนเดินดินธรรมดา ช่วยด้วย
แซ่บจะเผ็ดมันมาค่ะ
เพจดี เพื่ออ่อนนี่เป็นซิสนองนอนปลาไปตะเลือดอยู่ นอนปลาแดกไปตะเลือดเลือดปลาแดกสิริพรไปยังว่ากันไปตรงนั้น
มาจะไม่ให้
ฮะ ไม่ใช่หนัง
แล้วก็ นี่ไม่ใช่
เอามาก็ได้แมสซิสเอาใส่ถ้วยน้อยๆมาก็ได้
ใช่
เพราะว่าน้องจะแบบว่าอันนั้น
เราสิ ว่า
26 26แล้ว
เราสิใส่น้ำปลาแหมเป็นปลาร้า
25 25 ปี 25 ปี เดี๋ยววันนี้ได้เห็นผมทรงใหม่ลูกชายแน่นอน ของปลา
เยอะไหมจ๊ะ
ยิสหนึ่ง พอโอ้ยนี่แหละ อุ้ย อุ้ย
ไทยจริงมาก
อุ้ย กินสาหร่ายกับอะไรก็อร่อย อุ้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะกินกับข้าวปุ้นได้ไหม <coughs> โอ้ยเสียงข่อยเพื่อเป็นสิ <coughs> ขออนุญาต กินสาหร่าย อุ้ย ขออนุญาต กินเกาหลีบ้าง
เฮ้ย
สลัดกินเกาหลีมาก กินข้าวปุ้นดูดิ สลัดกินข้าวปุ้น เข้ากันมากเข้ากันแห้ง ว้าว ยูบิสาหร่ายยูบิ ตัวยูแปลว่ายูริ
ใช่ครับ
ตัวบิแปลว่า บอสบิ๊ก อยากให้ลูกชายได้เฮ็ดแบรนด์ อยากให้มีแบรนด์ไม่หยัง อยากให้มีสินค้าเป็นของเจ้าของ
เป็นนักปั้น
ปั้นใคร หักล้างกูหมดเลย กูปั้นดีไหมวะ ไม่น่านะ <coughs> ไม่น่าหรอกฉันดวงเหมือนเฟิร์น รัชะ ปั้นใครดังแล้วก็หักล้างหมดเลย
พอสิ
ปีกกล้าแข็งแล้วบ๊ายบายหมดแล้ว สาลายกินได้ยังนะ ผัก
กินกับ
ยังมาเตี๋ย
ยำมาม่าครับ
ขอจานนะ สีส้มสาลาย